สวัสดีครับน้องๆเรามาฝึกทำตัวอย่างโจทย์แนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ในเรื่องการหารากที่ 2 กันต่อนะครับในข้อที่ 2 จงหาคำตอบของจำนวนต่อไปนี้3 root 3บวก root 243ลบ2 root 27 สิ่งที่น้องๆต้องทำก็คือ เราเห็นตัวนี้นะครับ3คูณ root 3เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เปลี่ยน root 243และ root 27 ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายโดยติดค่า root 3เหมือนตัวข้างหน้าเอาเราก็มาเปลี่ยน root 243นะครับให้ติดค่า root 3วิธีการทำนะครับเราก็ต้องโยงนะครับว่าแยกตัวประกอบอะไรที่ไปคูณนะครับอะไร2จำนวน2ตัวมาคูณกันแล้วได้เท่ากับ243แล้วก็ถอน root ได้243ก็คือ3คูณ81ก็ได้เท่ากับ root 3คูณ root 81 root 81เป็น root ที่สามารถถอด root ได้ลงตัวเราสังเกตนะครับเราต้องโยงแยกตัวประกอบโดยให้ตัวหนึ่งสามารถถอด root ได้ root 81เท่ากับ9นะครับ9ยกกำลัง2เท่ากับ81เอา9ไปคูณ root 3มากลายเป็น9 root 3เพราะฉะนั้น root 243เปลี่ยนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเท่ากับ9 root 3เราก็มาเปลี่ยน root 27กันบ้างนะครับ root 27ก็เกิดจาก root 3คูณ9นะครับก็ได้เท่ากับ root 3คูณ root 9 root 9ถอน root ได้ลงตัวนะครับเท่ากับ3เพราะ3ยกกำลัง2ได้9เอา3ไปคูณ root 3เท่ากับ3 root 3เพราะฉะนั้น root 27จัดให้อยู่นะครับในรูปอย่างง่ายเท่ากับ3 root 3เสร็จแล้วเราก็นำไปแทนค่านะครับจากโจทย์ก็กลายเป็น3 root 3บวก root 243นะครับ243เราเปลี่ยนในรูปอย่างง่ายได้เท่ากับ9 root 3แล้วก็บวก9 root 3แล้วก็ลบ2 root 27คือ3 root 3มาก็ลบ2คูณ3 root 3ก็กลายเป็น3 root 3บวก9 root 3ตัวนี้เราก็เอาไปคูณเลยนะ2คูณ3 root 3 2 3เป็น6ก็ได้เท่ากับลบ6 root 3เราก็สังเกตนะครับติด root เท่ากันนะครับก็สามารถบวกลบกันได้ก็กลายเป็น3บวก9นะครับเท่ากับ12 12ลบ6ได้เท่ากับ6เพราะนั้นก็ได้เท่ากับ6 root 3ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ6 root 3ไม่ยากนะครับน้องๆแค่เรารู้หลักการว่าต้องทำอย่างไรพอเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้น้องก็ทำตามนะครับข้อสอบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้